ครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับไม่ได้ขายรถ ลงขายอะไรของแต่ง Phantom บางรายการบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอาเท่าที่ อันนี้เอาออกมาได้ก่อน พอดีห้องเก็บของมันค่อนข้างรก ดูชิ้นแรกนะครับเป็นกับเป็นกล่องข้างนะครับ นะครับสภาพมันคือสภาพมันต้องบอกว่าแค่พอใช้ได้นะครับไม่ได้สวยนะครับ มันมีตำหนิหน่อย มีขายึดมาพร้อมแล้วนะครับ มีตำหนิตามการใช้งานเลยนะครับ ขออภัยที่นะครับภาพอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับไม้กันสั่นมีปัญหาอยู่ เนี่ยขายึด มีอยู่แล้วนะครับใส่รูตรงนี้ได้เลย รูที่ยึดกับไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับใส่รูเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ เอาใส่ไปตลาดได้นะครับผมไปซื้อของ ตลาดสะดวกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขาเหมือนกัน มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ก็มันไม่ได้สวยครับขายถูกๆไปอันนี้คู่ละแปดร้อยบาทก็พอ ขายแบบ ถูกๆเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากก็ใช้ได้เลย พวกน็อตพวกอะไรก็เปลี่ยนเอานะครับผมใส่ไม่เหมือนมันมันไม่ใช่ผมใส่มันมาอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัว เขาเขาแปลงมานะครับสั้นบ้างยาวบ้างเงี้ยก็มันก็ใช้ได้ แล้วก็จะมีไฟหน้า เป็นทรงกระสุนนะครับ พร้อมชุดแรกนี่เป็นมาทั้งชุดนะครับพร้อมขายึด นี่ เอ่อ ข้างในไม่มีหลอดไฟไม่มีขั้วหลอดไฟนะครับ อันนี้ไม่มี นี่นะครับ ใหญ่อย่างนี้เลย ขั้วหลอดก็ไปหาซื้อใส่เอานะครับ นี่พร้อมขายึดงานเหล็กชุบนะครับ ตัวนี้ พร้อมขา หกร้อยบาท ส่วนชิ้นนี้นะครับ เหมือนกันมั้งนี่ แต่ว่ามีหลอดไฟพร้อมนะครับขั้วหลอดไฟมีพร้อมนะครับไม่มีขายึดนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าถอดอะไรยังมายังไงละ ค้นเจอก็เอามาให้ดู นี่สภาพสวยกว่าแต่ไม่มีขายึดนะครับ คันนี้ก็ห้าร้อยบาทไป โคตรถูกอะบอกให้ซื้อใหม่นี่ หลักพันพันปลายๆนะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์สูง แฮนด์โหนนะครับ ยาวประมาณคืบกว่าๆดูด้วยตาเปล่าน่าจะประมาณ สิบสองนิ้วนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นิ้วเป็นแฮนด์สองชั้นนะครับ แฮนด์หุ่นสองชั้นตัวนี้ ตรงนี้เป็นตัวเสริมนะครับ เพิ่มเพิ่มเรื่องความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ถอดมาจาก Phantom เหมือนกัน ตอนนี้ขายอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท สภาพ สภาพพอใช้ได้นะครับขัดเอานะ จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ไปขัดเอานะครับพวกสนิมนี่ขัดเอานะมันไม่ได้หนา ดูนะครับสนิมยังไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับ ใครชอบแต่งแนวแฮนด์โหนก็ ให้ลมระบายจักรแร้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแร็ก วางกล่องข้างหลัง สภาพดี สภาพดีเลยขี้เกียจขัดนะครับ สนิมไม่ค่อยมีนะอันนี้ไม่ค่อยมีสนิมเลยนะ ดูนะครับ ขัดได้สบายเลยครับวีนอนลงเลยกระดาษหนังสือพิมพ์ลง จะใช้เวลาหน่อยขยันหน่อย อาจจะเมื่อยมือหน่อยนะครับ นี่แต่สภาพดีนะสนิมไม่ค่อยขึ้นนะ นี่ อันนี้คิดไป เจ็ดร้อยบาทแล้วกันผมไม่รู้ก็ขายกันเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้จะเป็นพักเท้าหน้าพักเท้าชิ้นใหญ่ หนึ่งคู่ นะครับดูครับใหญ่มาก อุปกรณ์ก็ มาตามนี้เลย ใส่ยึดรูเดิมเอานะครับแล้วก็รองบูทเอา ต้องรองบูทหนุนเอาเพราะว่าตัวนี้มันของของเดิมมันจะมี ตัวสปริงนะครับที่เป็นสปริงอ่าหมายถึงพักเท้าเดิมของเขาจะมีสปริง ช่วยทำให้สูงไงอันนี้ไม่มีแล้วก็ใส่บูทรองให้สูงเอา ภาพก็ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็ขัดขัดพ่นสีเอาก็ได้แล้ว สภาพดีอยู่นะ ดูครับถึงภายนอกจะดูอย่างนี้แต่ว่าถ้าขัดจริงๆเนี่ย สนิมมันมันบางอยู่นะครับ มันไม่ได้กัดไปลึกนะครับเราสามารถขัดให้แววได้ อืม แต่ผมไม่ชอบมันใหญ่ไงขี้เกียจขี้เกียจ เลยขี้เกียจขัดขายตามสภาพเลย คู่นี้ถ้าของใหม่อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ขายอยู่แค่สี่ร้อยบาทไป ถูกๆไปครับ ลองดู Lazada ดูอะไรก็ได้นะครับพันกว่าทั้งนั้นครับคู่ใหญ่นะชิ้นใหญ่นะพันสองพันสามครับอย่างน้อยนะครับ อันนี้ขายแค่สี่ร้อยนะครับยางเนี่ยเราเอายางอะไรมาตัดใส่ก็ได้ ส่วนพวกนี้เราขัดเอานะครับ ขัดพ่นสีเอาก็ได้นี่ไม่ได้น่าเกลียดนะ พวกตรงขอบข้างๆมันสนิมมันบางนะครับ ขัดแล้วสวยนะครับ ยังขัดได้สวยอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้สนิม อ๋อ นี่ไม่ไม่มีไม่เท่าไหร่ เอาอะไรพี่
ฮะ
เอาอะไรปะ
หืม
ไลท์ไลท์ขายบ้าง
รอมอไซค์
รอพี่ตั้มเหรอ ส่วนนี้เป็นยาง ยางหลัง นี่เป็น ไอ อาร์ ซี ลายไฟ ใส่แก้ขัดได้ครับ ยางดอกยางเยอะอยู่ แต่ก็มันแข็งแล้วแหละ ตามอายุการใช้งานนะครับ
ตามสภาพ
มีรอยส นี่เขาเรียกอะไรสติมเหรอ
อืม
มีสติมมานะ ไม่รั่วนะ ใส่ได้นะครับ พวกคันนี้ถอดจากรถเลย เอาไปร้อยเดียวพอ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวไป
คุ้มมาร้อยเดียว
คุ้มแล้ว ส่วนนี้จะเป็น Excella ยางหลังถอดจากรถเหมือนกัน สภาพดีกว่า ดอกยังลึกนะครับ ดอกยังลึกกว่า อ่า นี่ครับ แก้มยังไม่ค่อยมีรอยแตกเท่าไหร่นะครับ ปีไหนวะเนี่ย ไม่รู้ปีไหน ช่างมันนะครับ ปีไหนไม่ต้องสนใจหรอกครับ มันก็ มันก็เริ่มแข็งแล้วแหละ แต่ก็กดลงอยู่ กดลงอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ อันนี้ขายอยู่ที่ห้าร้อยบาท ยางหลังสเปคเดิมนะครับ ห้าร้อยบาท โอกาสหน้าเดี๋ยวผมเอาชิ้นอื่นมาลงให้ดูนะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สอง มาดูของได้ที่ปากซอยนนทบุรีห้าสิบ ถนนสนามบินน้ำนะครับ ราคาของทุกชิ้นไม่รวมค่าส่งนะครับ ย้ำนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ชุดนี้แปดร้อย อันนี้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ หกร้อยไหม อันนี้สี่ร้อย อันนี้ผมลืมว่า เจ็ดร้อย อันนี้แปดร้อย อันนี้สี่ร้อย อันนี้หนึ่งร้อย ร้อยเดียว ส่วนอันนี้ห้าร้อย โอเคครับผม